ชั่นสวัสดีทุกท่านนะครับนี่อยู่กับผมนายก้องอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมของเกม Minecraft กันเวอร์ชันในเวอร์ชัน 0.4.1 ในเซิร์ฟเวอร์อะไรวะ Multiplayer for Minecraft นะแล้วก็อยู่กับคุณSREMZ นะครับไม่ใช่ EN อย่างที่ออยนั่นเอง นี่ก็คือแบบ การ สุดยอดมากนะครับ เขาเป็นคนที่โด่งดัง แล้วก็มีรางรถไฟผ่านหน้าหนึ่ง แล้วเขาก็พยายามมองหน้าผมด้วยความอิสระ นะครับ แล้วแนะนำตัวเพียงเท่านี้แล้วก็ไปเลยดีกว่าลืมใส่ intro นี่ว่าลืม โอเค ไปนะครับนี่คือการ นะครับนี่คือการพาทูเซิร์ฟนะครับหลังจากที่เราได้ มา เลือกกับแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบเท่เลยเดี๋ยวอาจจะ แบบ PVP นะเราต้องโชว์ความ PVP ให้พวกเขานะครับเพราะว่าเราจะหล่อมากอาจจะ My God <gasps> Oh my God ถ้าเกียนอีก ฮะ What the ตั้ง ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว นะ โหดมาก อ้าว นี่คือสโนว์บอลนะในกระสูบยานะ นายเป็นคนที่สูบยาได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แล้วนอกเรื่อง เอ๊ะ You have bitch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  มันอยู่นี่ว่าเฮ้ยมันอยู่นะมันน่าจะเขาน่าจะไปกินข้าวนะครับ อ้าว อ้าวนายไปไหนอะ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว ของ ขอไปหมดเลย ของไปหมดเลย แล้วก็มีสตีฟคนหนึ่งนั่งรถไฟมาแล้วทุบดิจิตอลไอวี ช่วย อะไร มาไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหน <laughs> ดีเลย fucking noob มาก noob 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 ฮะ ยัง แป๊บ อาจจะ มา help my god where are you ประมาณ 7.00 เขียนผิด 07.00 โอเคอ้าวมีการตายกันเกิดขึ้นครับตอนนี้เขากำลังเผาไหม้อย่าง ปักสู้ <laughs> ไปสู้ดิครับ เงอะ เงอะเงอะ <coughs> เยี่ยม เสียในคลิปก็น่าจะแหลมๆไม่หน่อยก็เสียงต่างจากตัวจริงอย่างมากเลยทีเดียว เยอะ นี่คือนัก PvP อาจจะ นี่คือนัก PvP เก่งระดับโลกเอ้ยมีการส่งสไนอิลิป เราก็จะยิงให้เขาลอยล่วงไป ลอยม่วง ลอยม่วง ยิงแบบดิจิตอลไอวีแล้วก็หลบแบบดิจิตอลไอวีเช่นกัน โอ้ยจะตายแล้วเนี่ยเอ้ยมัน เฮ้ยเฮ้ยลุม เอาไง <laughs> ในที่สุดนายก็ได้ตาย เอา snowball ไปกินมันเย็นมากเลย มันเย็น มันเย็นมันเย็น มันเย็น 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 อ้าว หายไหนแล้วอ่ะ มันเย็น พอแล้ว เย็น มันเย็นมาก มันเย็น มันเย็น มันตามมาติดๆ มันเย็น คู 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 เอ๊ะ โอ้ มันมาแล้วครับ ปึ๊บ ยิงธนูปุ๊บ ดักหน้าเฉี่ยว ฟันเชาะ เชาะ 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 เอ้ย สู้กับเจ้าของเซิร์ฟ ใครจะแน่กว่ากัน เราจะตายละ มา ใครแน่กว่ากัน โดนไฟ โดนไฟครับ อื้อหือ มีการลวกขึ้น อ้าว ว้าว โอ้ย ใช้มุมมองนี้ไม่ถนัด โอ้ โอ้ my god พอแล้ว พอแล้ว ก็มาเล่นให้ดูแค่นี้ จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย กดที่จะหน้าแตกกว่านี้ บาย